แบบใกล้ชิดเลยพี่น้องเอ้ย แบบใกล้ชิดขนาดเลย ไป เมือเฮามาที่นี่ ถ่ายภาพวิดีโอไว้นะฮะ ตอนที่ได้เห็นแบบใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว มาเบิ่งเลยอ้าย มาเบิ่งเลยฮะ พาเจ้ามาเบิ่ง จะอยากเห็นรถไฟความเร็วสูง
แม่น
มาพี้ มา มาพี้ มาพี้ สวัสดีพี่น้องนะฮะ สำบายดีทุกท่านนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เขตอำเภอเมืองนะฮะ มาเบิ่งนะฮะ นี่คือโครงการนะฮะ รถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยนะฮะ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห เพิ่นก่อสร้างคืบหน้าไปหลายแล้วเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะ จากตัวสถานีรถไฟสระบุรีนะฮะ มาจุดนี้นะฮะ บ่าวต้นจะได้เห็นนะฮะ ถึงโครงการก่อสร้าง
แม่น แบบว่าอยู่ข้างหลังสถานีรถไฟ รฟท. ของสระบุรีเนาะ อยู่ข้างหลังเนาะ อยู่ข้างหลังทุกคนเนาะ อยู่ข้างหลังนี่ เพิ่นกำลังสร้างไปอยู่นี่เนาะ แบบว่าคู่กันเลยนะ ว่าง่ายๆ ซะ แบบว่าบ่ได้อยู่ใกล้กันดอก คู่กันไปเลย รถไฟ รฟท. กับรถไฟความเร็วสูงหั่นนะ
ฝั่งด้านหน้าของเราเป็นฝั่งที่มุ่งหน้ามาจาก บ่ว่าจะเป็นเชียงรากน้อยนะฮะ หรือว่ามาจากกรุงเทพนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าเข้าไปผ่านสระบุรีนะฮะ วิหารแดงออกไปพุ้นนะพี่น้องเอ้ยนะ โคราชนะครับ
บ่แม่นโคราชติบ่อาจารย์ผ่านโคราชบ่
ฮะ ฮอดไปทางโคราชเนี่ย
แม่นนะ
ไปทางโคราชเด้ รถไฟความเร็วสูงนะฮะ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย ได้เห็นแล้วก็ได้เห็นถึงสถานที่จริงนะฮะ มาจริง มาเห็นจริงนะฮะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างไปด้านหน้านะฮะ ว่าจะมีความยาวไปฮอดไสนะ เดี๋ยวจะชวนบ่าวต้นย่างไปด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นถึงบรรยากาศนะฮะ และก็ได้เห็นถึงสถานที่ที่มีการก่อสร้างจริงเนาะพี่น้องเอ๋ย
ว้าย เฮานี่เป็นหยังคือมาถ่ายรถไฟความเร็วสูงบ้านเพิ่น เฮาเป็นวิศวกรบ่เดี๋ยวนี้อาจารย์
โอ้ จริงๆ จริงๆ แล้วนะ อ้ายต้นนะฮะ เฮาเป็นวิศวกรบ่ บ่แม่นเด้อ้าย
เฮาเป็นผู้หยัง ผู้ตรวจสอบหรือจั่งใด
เฮาเป็นผู้ตรวจสอบบ่อ้าย บ่แม่นเด้อ้าย
เฮาเป็นผู้รับชมซื่อ
ๆ เฮาเป็นผู้รับชม
เฮาเป็นผู้แบบว่ามาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ผู้ใดที่บ่ได้มา บ่าวต้นเชื่อเลยว่าเนาะ หลายๆ คนอาจสิบ่ได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้นะ บ่าวต้นเชื่อนะ กะเฮานี่แหละเป็นสื่อกลางมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่มาเห็นสถานที่แห่งนี้ เพิ่นได้เห็นผ่านคลิปบ่าวโบ้ บ่าวต้น บ่าวโบ้กับบ่าวต้นกะได้บุญทุกคนเนาะ ว่าบ่
ว่าเด้อ้าย ว่าเด้อ้าย เป็นหยังเฮาคือจั่งอยากมาเบิ่ง นะฮะ ก็จะมาเพิ่นบ่ได้โอ้อวด เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโชว์ให้เฮาเบิ่ง เฮาต้องตามมาเบิ่งนี่อ้าย
เพิ่นบ่ได้ป่าวประกาศได้ว่าประเทศเพิ่นเจริญแล้ว เพิ่นบ่ได้ป่าวประกาศว่าประเทศเพิ่นพัฒนาแล้วทุกคน ประเทศที่กำลังพัฒนา เพิ่นว่า เฮาก็เลยมาพิสูจน์ตัวจริงเลย พัฒนา กำลังพัฒนาแท้บ่ โอ้ มาเห็นกำลังพัฒนา นี่คือรถไฟความเร็วสูงนี่เพิ่นก็ยังสร้างบ่แล้ว ถ้าสร้างบ่แล้วก็เพิ่นสิเว้าอีกเด้ว่ากำลังพัฒนาต่อไปอีกเด้ บาดนี้พัฒนาอย่างอื่นอีกเด้ บ่แม่นว่าสิแล้วตัวนี้แล้วประกาศเลยว่าเจริญแล้ว บ่แม่นเด้ เพิ่นสิสร้างแนวอื่นไปอีก กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่ำลูกส่ำหลานทุกคน ประเทศไทย นี่แหละ โอ้โห เนาะ บ่ว่าแต่สร้างความเจริญให้ประเทศ มันยังสร้างร่มเงาให้เฮาย่างอีกนี่ บ่าวต้น บ่าวโบ้ รถไฟความเร็วสูงนี่
แม่นอ้าย แม่น
นี่ๆๆ เบิ่งดูนี่ เย็นดีแท้
ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวต้นก็มีความตั้งใจเด้ อยากจะมาเห็นนะฮะ แล้วก็ได้เห็นจริงนะฮะ ถึงสถานที่ที่ก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จากที่เฮาย่างมานะฮะ สถานีรถไฟสระบุรีพี่น้องเอ้ยนะฮะ นู้นมองไปไกลๆ นี่สิ่งที่ได้เห็นพี่น้องเอ๋ยนะ สิ่งที่บอกได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะฮะ นี่คือประเทศไทย ป๊าด นะฮะ นี่คือเส้นทางนะฮะ รถไฟความเร็วสูงนะฮะ สิ่งที่มี FC เพิ่นบอกบ่าวโบ้มานะฮะ เพิ่นบอกว่าความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝั่งนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟนะฮะ ที่คู่ขนานกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็แม่น เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างไปเรื่อยๆ นะฮะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งและก็สัมผัส ว่าบ่าวโบ้จะถ่ายฮอดไสนะฮะ จะสิ้นสุดอยู่ไสนะฮะ ก็อยากให้เห็นนะฮะ อยากเห็นจึงได้มานะฮะ ตัวเองก็อยากเห็นอยากสัมผัสนะฮะ เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นบ่ได้ป่าวประกาศโอ้อวดนะฮะ ว่าเพิ่นมีนะฮะ จึงต้องมาพิสูจน์นะฮะ ของจริงนะฮะ ได้เห็นแท้ ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวลาวอยากมาพิสูจน์นะฮะ ประเทศไทยของจริงของแท้อีหลีบ่ บ่าวต้นข่อยแล้วเลยหายสงสัยเลย เมือถืกอยู่บ่นั่นเนี่ย
โอ้ย ให้ข่อยเมือผู้เดียว ข่อยเมือบ่ถืกดอก
อ้าว ก็ขึ้นรถไฟเมือนั่นดิ
เออ เมือถืกอยู่ คันย่างไปหั่นเมือถืกอยู่ ไปได้อยู่ แต่ว่าอยากเมือ มาเห็นมันสวยมันงาม บรรยากาศก็ดีๆ ทุกคนเนาะ
เห็นแล้วว่าของจริง
ขนาดสระบุรีเนี่ยยังเจริญขนาดนี้ทุกคน สระบุรีเด้นี่ จังหวัดเล็กๆ แต่เจริญมากทุกคน เบิ่งแน่ อันนั้นบ่แม่นเส้นข้าวปุ้นเด้นะอาจารย์
อีหยังล่ะอ้าย
ทางรถไฟเด้ หาความเจริญเด้
นี่ขนาดมีแล้วเพิ่นยังเฮ็ดอีกเด้อ้าย
เฮ็ดอีก เพิ่นบ่ได้นะทุกคนเอ้ย มีรถไฟความเร็วสูงแล้วเพิ่นสิสร้างอันนั้นไปอีกเลย
เอ้า อ้าย มาเบิ่งฝั่งนี้ เบิ่งฝั่งนี้
ผมบ่เคยเห็นรถไฟ
ลุยอีหลีเนาะเจ้านี่ บ่าวต้นเนาะ ลุยอีหลีเนาะ
แดดก็ทน ฝนก็สู้ คนบ่เคยเห็นรถไฟทุกคนเลย
ลุยอีหลีเนาะ โอ้ย ไปไกลบ่ ป่ะ ป่ะ อ้ายต้นข่อยนี่ลุยอีหลีเนาะ ลุยแฮงอีหลีนะ
คนจังหวัดสระบุรีนี่เว้าอีสานหรือเว้าไทย
มีอีสานแหน่ มีเว้าไทยเด้ แต่ว่าในอำเภอเมืองนี่น่าจะเป็นเว้าไทยเด้บ่าวต้น
กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
ว้าย ก็สิบ่กินข้าวเจ้าว้าย
สระบุรี
ย่างออกจากตัวสถานีรถไฟนะฮะ สระบุรีนะฮะ ประมาณ 1 กิโลนะฮะ บ่าวโบ้ย่างมาฝั่งนี้นะ จะเห็นนะฮะ อีกหนึ่งความตื่นตาตื่นใจ ยาวไป ยาวไปพี่น้องเอ้ยนะฮะ ป๊าดโธ่ นี่แหละสิ่งที่อยากจะเห็นนะฮะ สิ่งที่อยากจะมาสัมผัสนะฮะ ป๊าด ประเทศไทย สุดยอดดีๆ พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นเจ้าไปเนาะอ้ายเนาะ โอ้ย จั่งแม่นเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ย บ่าวต้นย่างมาตั้งไกลจนสุดสายตาอ้ายเอ๋ย ย่างมาตั้งไกลจนสุดสายตา พิสูจน์ให้เพิ่นเห็นแหน่ว่าอ้ายต้น ฮะ เบิ่งติล่ะ เข้ามาใกล้ๆ สัมผัส ว่าอันนี้หมายเลขของเสาเพิ่นว่าไง โอ้ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
17 เมตร ความสูง 17 เมตรนี่เป็นจังได๋
โอ้โห 17 เลย เมตรเลยบ่อ้าย
เอานี่ดิ
ย่างต่อไปอีกฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้เฮาลงทุนกันเด้ มื้อนี้ลงทุนย่างนะฮะ ตื่นแต่เช้าๆ เด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เจ้าตื่นเช้า เจ้าบ่เมื่อยบ่อ้าย
เมื่อยกะสู้อยากเห็น
เมื่อยกะสู้อยากเห็น เขาสิว่าจะเป็นบ้าบ่อ้าย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเห็น เฮาไปหั้นไปนี่ ที่เฮาเห็น มันคือบทเรียนของเฮา คือประสบการณ์ของเฮา
เอ้า คือบ่เปิดเบิ่งในทีวีซั่น
คือกำไรชีวิต
กำไรชีวิต
เออ เปิดอยู่ในทีวีคลำบ่ได้เด้ เพราะว่าสิคลำเบิ่ง จับเบิ่งเสามันแบบว่าเป็นเนื้อแบบใด
โอ้
คอนกรีตเป็นเนื้อแบบใด จับคลำเบิ่งบ่ได้เด้ เปิดในทีวี อันนี้มาเห็นสดจริงๆ เลย
โอ้ มื้อนี้ได้เห็นแล้วเด้อเนาะ เฮาเนาะ
แม่น แม่น
นะฮะ
บัดมีคนอื่นถามเนาะ เจ้าเคยเห็นแล้วบ่จังหวัดสระบุรี รถไฟฟ้าความเร็วสูง ข้อยไปแล้ว บอกเขาเลย สิได้เว้าเต็มปากเลย เจ้าเว้าเต็มปากเลย บอกข้อยเคยไปแล้ว บ่ให้ไผตั๋วเฮาได้อีก
เต็มปากเต็มคำสำหรับบ่าวต้น ได้มาเห็นและมาสัมผัสของจริงของแท้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ข้อยสิจดไปประวัติศาสตร์ไว้
จดประวัติศาสตร์เลย
จังหวัดใดแน่ข้อยได้เคยไป เอ้า จังหวัดข้อยใดแน่ข้อยสิไป ไป ไป ให้ได้หลายที่สุด ให้ได้หลายจังหวัดที่สุด เพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่น่าค้นหา น่าติดตาม น่าอยากซอกฮู้ซอกเห็น ทุกคนอยากเบิ่งเนาะ
ป๊าด คือยังไกลแท้เนาะอ้ายเนาะ จากจุดนี้จะมองเห็นไกลๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นเสานะฮะ เสารถไฟความเร็วสูงนะฮะ ที่ออกมาจากตัวเมืองสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ความอลังการ ไปบ่าวต้นไป เจ้าคือจั่งสิมักคักเนาะ
โอ้ย ตากแดดเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ข่อยนะ
โอ้ มักหลายจนตากแดดเบิ่ง
เว้าออกทุกคลิปทุกคลิป ข่อยมักขนาดทุกคน แบบว่าข่อยมักขนาดรถไฟนี่ ข่อยมักเบิ่งทุกคนเลย ข่อยมักเบิ่งอีหลีเรื่องรถไฟนี่ ข่อยมัก
โอ้ย มักคักมักแน่ อีหยังก็มักมื้อนี้แหม
มักแล้ว
ไป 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 ย่างไป ย่างไป มาฮอดฝั่งนี้ มาฮอดฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ อยากให้บ่าวต้นเห็นนะฮะ รถไฟความเร็วสูงสองชั้นพุ้นเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะฮะ จากสายตาที่บ่าวโบเองได้ถ่ายทอดออกสู่วิดีโอเนาะทุกท่านเนาะ นี่คือจุดที่เป็นสถานีนะฮะ สถานีจังหวัดสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ สถานีรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทย เพิ่นก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ รับชมไปก่อนเพื่อเป็นแนวทาง ด้านหน้าจะเป็นสถานีใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอาเนี่ย ความอลังการของประเทศไทย โอ้โห อ้ายต้นจะมาเบิ่งนี่ อ้ายต้นจะมาเบิ่งนี่ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รถไฟกำลังแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สถานีก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะฮะ สระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สิ่งที่เห็นคือรถไฟดีเซลรางนะฮะ กำลังแล่นมานะฮะ จากน่าจะเป็นทางปากช่องนะฮะ มุ่งหน้ามาทางสระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือสิ่งที่เห็นนะฮะ คือสิ่งที่บ่าวโบเองนะฮะ ได้ถ่ายภาพวิดีโอไว้นะฮะ ตอนที่ได้เห็นแบบใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว อ้าย สองชั้นพุ้นเด้อ้าย นั่น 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 เอ้า ก็นั่นเด้ สองชั้นเนี่ย บ่ได้ตั๋วเด้
มันแยกกันอยู่นี่บ่ หรือจั่งใด แยกกัน
อันนี้เป็นสถานีอ้าย
สถานี
แม่น เป็นสถานี เป็นสถานีนะฮะ ตรงศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีเนาะพี่น้อง ถือว่าบ่าวโบกับพาบ่าวต้นมาเห็นแล้ว เพิ่นอยากเห็นอยากมาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าได้เห็นนะฮะ ตามที่ใจอยากมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทยที่บ่าวโบกับบ่าวต้นได้เกริ่นไปก่อนหน้านะฮะ ประเทศเสรีนะฮะ บ่มีไผมาสอบถามว่า เฮ้ย บัตรเจ้าอยู่ไสนะฮะ เจ้าเป็นคนแต่ไสมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเฮาจะไปไสก็ได้นะฮะ ประเทศไทยไปต่างจังหวัด ถ้าเฮาปฏิบัติตามระเบียบของบ้านเมืองนะฮะ ตามระเบียบของกฎหมายเพิ่นนะฮะ เฮาบ่ไปเบียดเบียนไผนะฮะ บ่ไปเฮ็ดสิ่งผิดกฎหมาย ก็ถือว่าเพิ่นให้อยู่ได้ตามอิสระเสรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอา ท่านผู้ชมครับนะฮะ บ่าวโบกับบ่าวต้นก็ถือว่าเดินทางมาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งแนวทางหนึ่งเนาะ ที่พวกเฮานำเสนอนะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและสัมผัสนะฮะ ท่านผู้ชมครับ บ่าวต้น บ่าวต้น ไปไสบ่าวต้น มาพี้ จะไปไสน่ะ ไปไส นี่ นี่พี่น้องเอ้ยนะ เข้ามาเห็นด้วยสายตาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้นะฮะ บ่าวโบ้ บ่าวต้นนะพี่น้องครับ ก็สิขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะพี่น้องนะฮะ ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเฮาสองคนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน บ่าวต้นสบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อุ้ย ฟ้าวไป ฟ้าวไป มานี่ มานี่ ไปไสนี่ โอ้โห เจ้าเนาะ ฮะ ไป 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 ไป